สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 123 บ้านนาสมดี อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เปิดรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 48 อัฏฐจัตตาริสโม ญาณคือความรู้อันมงคล มงคลญาณ หลักสูตรโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ลูกศิษย์อุปถากองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยเจ้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ร่วมเรียนและปฏิบัติสมาธิเดินจงกรม สะสมบุญบารมีของท่าน สมัครเรียนกับจิตอาสาของสถาบันได้ในช่วงเย็นของทุกวันก่อนวันปฐมนิเทศ จุดรับสมัคร 1. บริเวณหน้าวัดมหาธาตุ 2. บริเวณตลาดโต้รุ่ง และ 3. อาคารที่ตั้งของสถาบัน ปฐมนิเทศในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เริ่มเปิดเรียนในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 จัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีอาหารมื้อเที่ยงบริการฟรี เป็นหลักสูตรที่ทุกคนเรียนได้ แม้ไม่เคยปฏิบัติสมาธิมาก่อน ปฏิบัติง่ายได้ผลเร็ว เป็นสมาธิไฮเทค สอนตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปรมาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาแห่งภาคอีสาน ประโยชน์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติพบกับความสุขพิเศษ บรรเทาความเครียด หลับสบายคลายกังวล จิตใจอ่อนโยน เจริญวาสนาบารมี เวลาสิ้นลมพบทางดี และเป็นบุญเป็นกุศลในชีวิต สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 123 บ้านนาสมดี เดินทางสะดวก ตั้งอยู่ทางเข้าบ้านนาสมดี เส้นทางไปบิ๊กซีนครพนม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 083 178 0266 และ 089 862 6860